เอาละเว้ย
ขอเดือดเดือดขอเดือดเดือด
กระทรวงเวทมนต์ วันนี้ วันวัยหนุ่ม วัยหนุ่ม
เดี๋ยวรู้จักปู่เลย ปู่
ของ บอกนี่
ของแท้
ตี
ของ
ตี ตี
เอาเลยเอาเลย
ขอเสียงให้ปู่มหามุนีหน่อย
โอ้ย
ของแท้ว่ะล้มเท่าไหร่ก็ลุกอะครับน้องๆ
ไม่มีอ่อนข้อไม่มีอ่อนข้อ เตะรถ
นี่ไงนี่ไง
กินของกัน มา มา
สุดๆนะหัวใจแกสุดๆนะอายุ102อุ้ย
มีอนุมานคุกฝุ่นเว้ย ล้มแล้วอย่าซ้ำนะ
ไม่ได้มีดีแค่
ตามวิรุณหา
อุ้ย
โอ้ยโอ้ย
ของ ตี มาเป็นกำลังใจได้
ล้มแล้วอย่าซ้ำนะ
โอ้เดี๋ยวลุกขึ้นมาพังงาดนะแกไม่
โอ้ยอย่าซ้ำ
อาจารย์ยอดก็พยายามเดินบทบี้ครับ ตี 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 จะจูบมาแล้ว
แม่
ปู่บอกวันนี้ไม่ตลกครับปู่เอาจริงนะ เหลือเวลาอีก2 นาทีครับ2 นาทีเท่านั้นครับ
ผ่านไปเพียงแค่1 นาทีครับปู่ มีคาถาอะไร
ใครชอบคู่นี้ส่งเสียงดังๆหน่อย
มีของดีอะไรใช้ให้หมดปู่
มวยวัยหนุ่มไม่ได้แค่ราคาคุยฮะ มาแล้วอาจารย์ยอดจดต้องจับ ปู่ไม่ยอมฮะปู่อะไรก็สวยก็
มาดิ
แล้วไงอ่ะ
โอ้ย
มาแล้วไงอ่ะอายุเยอะกว่าเว้ย ตี
โอ้โห ปู่บอกยอดอย่าตัดล่างเดี๋ยวช่วงล่างกูไม่ดี
แกอาจจะหาธรรมะนั่งอยู่ครับปู่ฮะ โอ้ยปู่สุดยอดเลยปรบมือเป็นกำลังใจปู่อีกทีมา มหามุนี
หายใจลึกๆปู่ ฟูด
ค่อยๆได้ครับค่อยๆได้ครับอายุแกต้อง102 ปีนะเข้าใจแกหน่อยนะฮะ คู่นี้ให้แกได้พักหายใจกันหน่อยนะ
ปู่บอกหัวใจกูใหญ่กว่าตับกูขออีกที
เอาละครับ
ขอ ปู่อย่าล็อกคอกูเด็อย่าล็อกคอต่อยกูเปล่าอย่าล็อกคอกูเด็
ปู่คิดในใจเอาไหมวงนอกไม่จัดย้อด
โอ แม่กรรมการยังไงต้องยุติแล้วครับ
โอเคปรบมือให้ทั้งคู่หน่อย
แม่ก็ต้อง save ไว้ก่อนครับเรื่องการหายใจครับหายใจไม่ทันไม่ทั่วท้อง
แกนี่102 ปีต่อยได้ขนาดนี้นี่สุดยอดนะฮะ